ที่เอามาชกกันเล่นๆไม่ได้นะ เป็นลูกเขาเรียกว่าลูกรักของค่ายฮะทั้งคู่นะครับยมทูตปากแดงเป่ากระหม่อมไม่มุมแดงนะกัปตันเล็กลูกปากแดงนะครับ
ไอ้บัวสู้บัว
นี่สิงห์ดำฮะถอดมงคลเป่ากระหม่อมให้กับเจ้าขุนเดชอโชคชัยคู่นี้ชกกัน5 ยกฮะดูความเก่งความเก๋าของมันนะ
เก่าอ่ะ
นี่ขุนเดชเตะทักทายด้วยแข้งขวาไอ้นี่ก็ทักทายกลับมาด้วยแข้งซ้าย
พี่ปูเก่งนะ
ครับ
เก่งดิ
นี่ฮะเอากัปตันเล็กนะเตะโดนไข่แล้วฮะหนึ่งดอก
ไม่เจอไอ้ตันเลยไอ้บัว
ขุนเดชทำยังไงฮะ
ไอ้ตันน้องก่อนโดนไอ้ตันส่วน
ลงไปก่อนรักปักเดียกันด้านล่าง โอ้โหขุนเดชโกงตูดให้อย่างสวยงาม ขุนเดชจะเข้า กัปตันเล็กเรียกมานี่มีศอกนะเว้ย กัปตันเล็ก ครับเต็มตีฮะ โอ้ยเอวไอ้เจ้ากัปตันเล็กนี่เนาะ มันโยกไปแล้ว โอ้ขุนเดชนี่ ยองละอาจารย์มารับ ต่อบนแดงนะกัปตันเล็ก โอเค เสียงมวยเด็กตั้งโต๊ะนักมวยนะครับ
ร้องไห้หนักเลย กรรมการ
ชนะน็อกในยกที่หนึ่งนะครับ